รถหรือค้นอะไรมานะคะ
โอ้
ดอกไม้นะคะ
ก็เจาะปูน
YouTube หรือว่าใครๆเห็นก็จะเข้ามาช่วยทันทีนะคะ โดยที่ลุงไม่ได้เอ่ยปากเลยนะคะ
คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญกกอกนะคะยินดีต้อนรับ
จะไม่ได้เอ่ยปากนะคะ เดียวส่วนมากลุงจะทำคนเดียวแต่ถ้าถ้า YouTube เห็นหรือว่าใครเห็นก็จะเข้ามา
เข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะนี่นะคะลุงก็กำลังทำงาน
ยังค่ะพี่เอยัง
ช่วยทันทีนะคะ
ส่วนตัวเด้อ
นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณยินดีต้อนรับนะคะ
แล้วก็ผม
ไม่ได้บังคับหรือว่าไม่ได้ขอร้องเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะค่ะมาดูลุงนะคะกำลังทำ
เราเต็มใจช่วยทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณว่าอย่างนะคุณพ้องคุณว่าอย่าง
ไม่ได้ว่าอะไร
ขอบคุณครับ
นั่นน่ะก็เป็น FC นี่ไงเพื่อน
หน้าบ้านนะคะ
เอา
นี่
เพราะว่าน้ำมันขังนะคะ
น้ำจะคู น้าโอ้น้ำกินบ่
ธนพรกดไลค์ชมโฆษณาให้แล้วค่ะ
ก็อยู่ใกล้กันนี่แหละก็อยู่กับเนี่ยล้อม นะคะอยู่กับเนี่ย
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ
เพื่อนจ๋านี่ไงแม่ดาก็อยู่กับเรานี่ไงก็คุย
อย่างน้อยนะคะ FC ที่เข้ามา
แดดแดดแดดร้อนนะคะ
เสียงอยู่นี่
มาอยู่กับพี่ฮันนี่
อยู่ด้วยกันนะคะ
โอ้ยเพิ่นอยากหากล้องแล้วบัดที่นี่แอดชิดแล้วนะคะเพชรเฉลียงตาเพิ่ง
มันแดด
สวัสดีค่ะแม่ดาก็นั่งอยู่กับพี่สมร
ไง
เออนั่นน่ะ
นี่แหละค่ะ
เดี๋ยว
แอดบุ๊ว่ะอยู่
ฝากกดไลค์กดแชร์
ของมันหลายบ่
ที่แกบอกคุณแกบอกแอดบุ๊ก็แอดมาดาม
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
เอามา
เพื่อน
สวัสดี
ทำนะคะ
ปีใหม่นะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ทำต้นไม้นะ
ไปอยู่ด้วยกันนี่ไง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ทางใต้นะคะ
ขอบคุณนะคะที่ดูโฆษณาให้เด้อคุณธนพรนะ
มีอะไรนะเพื่อนเราห่วงเพื่อน
คุณธนพรให้หัวใจสีแดงมาเลยนะคะ
เดี๋ยว
ครับผมไม่ลืมครับไม่ลืม
ขอบคุณนะคะ สมศรี
แก้วๆนะคะทีนี้แก้วแล้ว
เลือดทหารโอ้คุณสมศรีเลือด
คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญ
OLO นะครับก็
ทหารสวัสดี
ถิ่นกกอกนะคะ
ขอบคุณนะครับที่ส่งกำลัง
ค่ะขอบคุณนะคะ
มาดูลุงนะ
ใจมานะครับ
ที่คุณคิดถึง
คะทำ
คุณสุนทยา
นะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลัง
ก็ขอบคุณครับ
ก่อน
ใจแม่ดานะคะเห็นคุณสมศรีเลือดทหารนี่หายไปนานหาย
ที่ส่งกำลังใจมานะครับ คุณอรสาพี่จะตามดูครับผมเดี๋ยวผมก็จะ
แม่ดาก็คิดถึงเหมือนกันนะคะว่า
ต้นไม้อยู่ตรง
พยายาม
ทำไม
กลางเลย
ดูไลฟ์สดให้ด้วย
แม่ดาพูด
นะคะ
นะครับ
ผิดอะไรเนาะหรือว่าแม่ดา
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ที่แรกเขาเทปูนหมดเลยแล้วทีนี้ต้นมะขามมันเฉา
ทำผิดอะไรเนาะทำไม คุณสมศรีถึงหายไปนานจังเลยนะคะเนาะ
อยู่หลังบ้าน
เขาก็เลยเจาะ
แง่งบ่
ก็เลยเจาะเอาเนาะให้อยู่ตรงกลางเนาะต้นมะขาม
ถ้าแม่ดาพูดผิด พูดอะไรผิดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยคุณสมศรีเลือดทหารด้วยนะคะบางทีแม่ดาอาจจะ ไม่รู้ตัวว่าพูดผิดไปนะคะเนาะ
ชีดอยากได้ก็มาเป็นแฟนพี่ติล่า
คุณยาพาขอบคุณนะคะคุณธนพรคุณภาษาอังกฤษให้หัวใจบวกๆมานะคะบุญญาภาสวัสดี
เอา แฟนพยพงษ์
ฮะ
ค่ะคุณสมศรี
เราเป็นแฟนพยพงษ์
เพิ่นก็เป็นเอื้อยตัว
มาดามบุตรก็ไปเลยสวัสดีค่ะ
พ่อใหญ่พงก็เป็นน้องเขยเพิ่นตัว
สวัสดีค่ะแม่ดามาแล้วค่ะ
เจ้าก็สิไปเป็นบ่แฟนพี่เอ
สวัสดีเช่นกันนะคะมาดามบุตร
ไปบ่
บุญญาภาสวัสดีค่ะ
ถ้าไปก็
คุณ
ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ
ตกลงกับพี่เอก็สิซื้อตั๋วเครื่องบินให้ตัว
คุณหนู
แม่นบ่พี่เอ
กานะคะเนาะ อ่านผิดอ่านพลาดบอกค่ะบุญญาภาสวัสดีค่ะ
กลางวันร้อนค่ะ
พี่บุตรนะคะบุญญา บุตร
ไปบ่เจ็ด
มาดามบุตร
ฮะ
ไปอยู่ฝรั่งเศส
สวัสดีค่ะ น้องบุญ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณภาษาอังกฤษกดไลค์ให้แล้วค่ะขอบคุณ
บอกยากไอ้เนี่ยตัวท่านไหนเห็นตัวเครื่องบินนะ
ยาชานะคะมากดตามให้
นะคะ
พี่เอเพิ่นว่าบ่ทันได้เห็นตั๋วเครื่องบินแหม
แล้วค่ะขอบคุณค่ะค่ะ คุณนันนิชามากดให้แล้วขอบคุณเจ้านะคะ
คุณ จันพร บอกค่ะ
ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดไลค์กด
ทุกไลค์ทุก
บ่
ติดตาม
กำลังใจ
แม่นตัวพี่เอพี่เอต้องไปเปลี่ยนชื่อว่าเป็นแมวเด้จังได้เป็น
นะคะดูคลิปนี้นะคะ เห็นลุงนะคะกำลังทำงานอยู่นะคะ
ขอบคุณ
แฟนชิด
ขอบคุณเจ้านะคะ
อ่านอะไรเนาะไม่ได้อ่านไม่ถูกนะคะ
ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
นี่นะคะก็ผสมปูน
จะบอกเดี๋ยวผมบ่เล่นน้ำเลย
ขอบคุณทุกไลค์กำลังใจนะคะดูลุงทำงาน
ติดตามแม่ดาแล้วจ้าขอบพระคุณนะคะวันนี้แม่ดาจะอ่านยังไงเนาะ
ผมบ่เล่นน้ำเจ้าอะนะ
ห่วยเสียงอะไร
เสียงอะไรเนาะ
ย่านกล้อง ย่านเฮ็ดหยังมันบ่ได้
หลีกนุนี่เด้อข่อยเฮ็ดตัวรีบที่สุดแล้ว
ไปพื้นที่เสี่ยงของยา
ไปพื้นที่พุ่นแล้วบ่ไป บ่มากับเฮาแล้ว
โอ้ย พี่น้องเอ้ยจักเพิ่นเขียนภาษาอีหยังมาข่อยแฮ่งอ่านบ่เป็นภาษาปากีสนี่แหม
<laughs> เจ้าบ่เป็นไผสิเป็นข้อยแฮ่งบ่เป็น ภาษาไทยข้อยก็ยังบ่เป็น
พันสอนเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
แก้ว
ขอบคุณนะคะ
มาอีกแล้ว พี่น้อง
นะพี่หอมพี่หอมเป็นขาวดำมือโดน
มาเบิงมาเบิงมา
อ้าว
ทำยังไง
เบิง
ไปทำยังไงอีกล่ะแม่
มือโดนมือโดน มือโดน
เหนื่อยเนี่ยและตัวเองก็ร้องเรียนช่องตัวเก่านะปีก็โดนเหมือนกันเนาะ
ครับ นะ ไลฟ์อยู่
อ่า
ไลฟ์อีกรอบ
เออ แต่ว่าอ้อมไปก็นี่เหมือนกัน
โอ้ยจักเจ้าเว้าอีหยังดอกสตอ
อ๋อ มาแล้วขอบคุณพี่จันหอมมาก
เดี๋ยว FC นะครับ
สเต็ป
ค่ะสวัสดีเจ้า
เดี๋ยวสักครู่นะครับนะเดี๋ยวไปขอไปธุระแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่แหละค่ะมือจะโดนนะคะมือจะโดนนะคะ
FC
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้า
ขออภัยนะคะ
จาก
มากวนแม่นบ่เดี๋ยวข่อยสิเป็นคนลบเองนะคะ
อะไรนะคะจาก ฮ่องกงสวัสดีเจ้าขอบคุณเจ้านะคะคุณสวงนะคะสวัสดี
ขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามาเพิ่มยอดเนาะ
ถึงไหนแล้วเนาะคุณสวัสดีค่ะ
หัวใจพลังบวกนะคะ แม่ดาถ้าร้องเรียนช่องตัวเก่าด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะคะขอเข้าอีกเครื่องก่อนนะ
ฮะ
แม่ดาเอามือไปร้องเรียนไปบอกร้องเรียนช่องตัวเก่าวันนั้นเห็นทำทีหนึ่งแล้ว
สวัสดีจ้าแม่ตอมสวัสดีนะคะคุณวันเพ็ญ
เออตลอด
ที่ช่องแม่โดนก็คือแม่นะเป็นคนร้องเรียนตัวเก่า
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้
ใครจะมาร้องเรียนแม่
กดตรง
อ
ช่องน้อยๆ
นี้บ่ ไม่
มาเบิ่งนำกัน
ตรงนี้แม่จิ้มข้างที่ตรงไหนสติวันนั้นเห็นอยู่เออ
อ๋อตรงนี้แหละเนาะ อืมนั่นแหละ
รวมจะไปทะเลาะกับใครใครจะมาร้องเรียนช่อง
เพิ่นเว้ากับเฮา
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ตัวแล้วตัว
บอกเฮาก็
เกือบสิ
เอา
ลบ
เสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ
มื
ตัวเนาะพี่น้องเนาะมาอีกแหม
อตัวเองไปโดนเนี่ยเพื่อนจ๋าสลบคนแม่ดาฉันเห็นแม่ดาเอามือไปร้องเรียนของตัวเก่าตัวกดร้องเรียน
มาอีกบ่ค่ะ
ฉันเห็นฉันไปแต่งงานวันนั้น
อ๋อ ถ้าริมริมนี้มันต้องเป็น
มันมีคำว่าร้องเรียนแม่ดาเอามือไปโดนใส่จันหอมเห็นวันนั้นนี่
อ๋อ อ๋อ ขอบคุณนะคะพี่จันหอม
ลบแล้วนะคะ
ถ้าเสมอกันเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ มันต้องริมริมนี้เนาะ
สวัสดีค่ะกด
ไม่
เสร็จแล้ว
ให้
ริมริมตรงไหน
เด้อ
ค่ะขอบคุณนะค
ไม่รู้มันมีคำว่าร้องเรียน
นั่นแหละ
ะ
ที่วันนั้นนะแม่ดาที่เข้าตรงนั้นสร้างรายได้นะถูกแล้วจันหอมก็ทำเหมือนนั้นนะ
เออ
แล้ว
ที่แม่ดาว่าวันนั้นนะ
อืม
จันหอมทำอย่างนั้นเนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาอยู่ด้วยกันนะคะคลิปนี้นะ
อ๋อนี่เราแม่บุญถิ่น
ค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะแอดไมค์เอา
อ้าวนี่สกุลก็มา
ขอบคุณ
โทรศัพท์มา
น้องเซอ
ใจ
อีกเครื่อง
นะ
รี่
ไหมไม่เอามา
คะอย่าเฝ้า
มาแล้ว
เครื่องเดียวใช่ไหม
ตัดสินใจใคร
เหรอคะ
เดี๋ยววันใหม่
อย่าเพิ่ง
สวัสดี
ถ้าว่างก็
ตัดสินใจ
จ้า
จะบอกว่าทำยังไงนี่นะ
ใครนะคะโดยความคิดของคุณ
ค่ะ
อาทิพร
นะคะ
ขอบคุณเด้อค่ะเด
นะคะ คุณอาทิพ้รนะคะ
อพี่จันหอม
ค่ะขออนุญาต
ขอบคุณนะคะคุณอาทิพรนะคะ
เม้นนะครับ อย่าบล็อกเขาค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องบล็อกแค่ลบข้อความก็พอเนาะ
กำลังเฮ็ดงานอยู่ค่ะ
ลบข้อความ
เกือบ
ลบ
ค่ะคุณ
จะเสร็จแล้ว
ข้อความก็พอ
บุญญา
นะคะตอน
นะคะ
ภา
นี้นะคะ
ถือว่า
ขอบคุณนะคะ
นี่ค่ะ
ค่ะค่ะดีจ้า
เราก็อโหสิให้โหสินะ
ต้นมะขามนะคะอยู่ตรง
แอดจันหอม
คะแต่ว่า
กลางนะคะ
ขอบคุณ
แล้วก็จะก่ออิฐขึ้นรอบๆนะ
เขาจะมา
ก่อนจาก
คะ
คอมเมนต์ดีๆนะคะเนาะ
ฮ่องกงค่ะนะคะเนาะ
ต้นไม้จะอยู่ตรงกลางนะคะ
กดติดตามแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเด้อค่ะตอนนี้
ค่ะ
ค่ะขอบคุณทุกท่านเลย
สวัสดีค่ะคุณ
เข้าแล้วค่ะพี่เอเข้าแล้วนะคะไลน์หนูไม่เด้ง
นะคะ ค่ะคุณแป้นะคะ
นาภาขอบคุณ
ค่ะพี่เอขอบคุณ
คุณแป้สวัสดี
พระ
นะค
นี่นะคะลุง
เจ้าพี่หอม
ะ
ก็มีแล้ว
สวัสดีค่
ขอบคุณ
ก็มี
ะค่ะ
พี่เอนะคะ
ช่างพงนะคะ
ค่ะ
นะคะ ให้หัวใจ
มีชิด
น้องแตน
บวกมานะ
นะคะทำ
คน
คะ
ด้วยกันนะคะ 3 คนนะคะ
เดิมชื่อ
ตอนนี้
ขอบคุณพี่เอคนสวย
แล้วก็มีนะคะมี
น้องแตนนะคะ
นะคะ
พี่นิด
ค่ะ
บ่าวนุนะคะ
นะคะ
นะคะ
ก็ค่ะ
พี่พ่อมาขอบคุณพี่
นิดสกุล
ป้าก็น่า
เอแม่
สวัสดีค่ะแม่ดา
ฮักเหมือนเดิมนะ
ขอบคุณป้า
นะคะขอบคุณนะคะ
คะลุงก็น่าฮักเหมือนเดิมนะคะ เป็นคนเดิม
โอ้
โอ้ย
นะคะจะฮื้อเปิ่นไปตุกอย่างเดิม
พี่เอว่าไงเพิ่งมาขอบคุณป่า
เฮ็
นี่มัน
เพิ่นว่า
ดคือกันนะคะเนาะทั้ง
บ่ใจนะคะ
ขอบคุณนี่
จะฮื้อลำบากแบบเดิมก็บ่ใจนะคะ
3 ท่านเนาะค่ะเฮ็ดอยู่ตอนนี้ค่ะ
ดันดันนะคะดันดัน
นะคะ
เกือบแล้วค่ะเกือบแล้ว
ผ่านไลค์เด้อค่ะให้กำลัง แม่ดานะคะขอบคุณนะคะ
ป้าก็เป็นเดิมค่ะ
เกือบสิเสร็จแล้ว
ป้าแล้วเออนอก
จะ
เด้อ
พี่ก็เดือน
กด
ค่ะ
เดิมค่ะเนาะค่ะ
ไลค์ให้ทุกวัน
มาเบิ่งค่ะลุง
ป้าก็ยังเหมือนเดิม
จ้าขอบพระคุณ
ทำงานแบบ
ลุงก็เหมือนเดิม
นะคะขอบพระคุณ
นี้เด้อค่ะ
คุณมา
จริง ๆค่ะ
ขยัน
ขอบคุณ
จะคือเปิ้นไปลำบากเหมือนเดิมคง
ค่ะลุงเฮ็ดงานซุมื้อซุมื้อ
อันนี้ก็
ใจนะคะ FC นะคะ
คุณระดาขอบคุณ
ให้หัวใจบวกๆมานะคะคุณภาษาอังกฤษนะคะ
ถ้าเป็น FC ลุงป้าจริง ๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ มาดามบุตรสับปะรดสวัสดีค่ะ
อยู่ข้างในเด้อค่ะเด้อข้างใน
บ่ฮู้
น้อง
ประตูนี่ล่ะค่ะ
คือกันค่ะบ่ฮู้ว่าไปไสเนาะ
ตอนน้ำมามันก็
เอามาสองหน้ามานี่
อะไรนะคะ
สิท่วมเนาะ
ให้มันบินหน้ามานี่ให้เพื่อนดูส่องกล้องมาทางพี่
ก็สิ กกมะขามนะคะ มันก็สิเฉานะคะก็
นี่ไงฉันนั่งนี่ไงเพื่อนนี่ไง
อ๋อลุงจะทำ
สิเฮ็ด
นี่ไงเพื่อน
ที่นั่ง
นี่ไง
เธออะ
นะคะลุงจะทำที่
นี่ไง
นี่ไงเพื่อนเธออะ
นั่งจิบกาแฟนะคะ
ให้ต้นมะขามนะคะอยู่ตรงกลางเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวแม่ดาอายฟันหลอนะคะ ปิดก่อน
นี่ไงเพื่อนเธอนั่งนี่ไง
เอางูออกจาก
ขอบคุณหลาย ๆเด้อค่ะเด
ไม่ต้องแม่ดู
หอ
้อ
พี่จันหอมนะ
ชิดด้วยแม่มาต่อยจากคุณอูดปากแปรเพิ่นบ่แม่นงูเด้อค่ะเพิ่นว่า
พี่จันหอมนะเป็นพี่ของแม่ดาตั้งเยอะนะคะแต่ว่าแม่ดานี่แก่กว่าพี่จันหอมเยอะเลยนะคะ
ค่ะคำว่างูนี่บ่ให้เกียรติเพิ่นเนาะค่ะเนาะต้องใหญ่กว่าหัน
<chuckles> มาค่ะมาค่ะมาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ
เขาเป็นคนคิดบวก
ค่ะ
ตอนนี้ลุงก็กำลังเฮ็ดงาน
เขาไม่ได้คิดนิ่ง
อ่า
อยู่ค่ะ
คิดอะไรอย่าคิดเล็กคิดน้อยคิดทำดี
เฮ็ดนำกันเด้อค่ะ 3 คนเด้อค่ะ
อ๋อไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่คิดเครียดที่บอกคิดเล็กคิดน้อยก็คืออย่าเครียดไง
ช่างพงก็เฮ็ดนำค่ะมาเฮ็ดนำกันนี่ล่ะ
อ๋อ
เหมือนแม่บาวหอม
ชิด
พูดเมื่อวานให้น้องดาให้คิดบวกอย่าคิดอันใดทางไม่ดีเข้าใจ
มาเบิ่งมาเบิ่งค่ะใกล้สิเสร็จแล้วเด้อค่ะ
เพิ่นบ่
ไหม
อ๋อ
ตอบเนาะ
นะเห็น
แม่ดา
เพิ่นบ่ตอบ
ไหมเข้าใจผิดแล้ว
เห็นบ่เห็นบ่
นะคะ
นี่ค่ะอ่าง
เห็นไหม
แม่ดาไม่ได้คิด
ปูน
เพิ่นก็บ่ฮู้คือกันพี่น้อง
ทางที่ไม่ดีเลยแม่ดา
แล้วก็สิ
ก็นั่นแหละก็เป็นโรค
คิดทาง
ผสมใส่นี่ค่ะสิไปใส่
หัวใจไงมันมาเกี่ยวมาจากเรื่องนั้น
ในหั้น
เออนั่นแหละไม่คิดได้ไงก็เหมือนว่าแม่บาวหอมว่าหน้าตามีความทุกข์ไงเห็น
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้ อกดไลก์ให้แหน่กดแชร์ให้
อ๋อ
ไหม
นำเด้อค่ะ
มีความทุกข์
เออ
เด้อ มาอยู่นำกัน
คือ
คิดในใจนั่นแหละเรื่องทุกเรื่องนั่นแหละ
ตอนนี้ อยู่นำกันตอน
อ่า
ให้สลัด
นี้ค่ะ
สาบอยู่
ทิ้ง
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ไปแล้วพี่เอชิดไปแล้วสิพามาเหี่ยวบนหอ
เออปล่อยมันไปตามกรรม อืม
ไอเฟนเพิ่นว่า
ขอบคุณพี่จันหอมมาก
ที่พูดนี่คือหมายอย่างนี้
สวัสดีนะคะทั้ง67ท่านนะคะ ขอบคุณ622ไลค์นะคะ ขอบพระคุณนะคะ
อยู่นำกันเด้อค่ะตอนนี้ยังบ่แล้วเด้อค่ะ
มาดามบุตรสวัสดีค่ะน้อง เชอรี่
เกือบแล้วล่ะเกือบแล้วล่ะค่ะ
คุณภาษาอังกฤษนะคะ ให้หัวใจบวกๆมานะคะ คุณเจ้าค่ะ บางท่าน
น้องถิน คุณภาษาอังกฤษได้ยินเนี่ยเมื่อก่อนได้ยินไหมคำสั่งอันนี้คุณภาษาอังกฤษ
ลบแล้ว บางท่านลบแล้ว
สงสัยจะติดเหลืองแล้วพ่อเอ้ย
แต่บางทีเกรงใจ
ก็ฟัง มาด้วยกันนั่นแหละ
อืม
FC
ไม่มีโฆษณาค่ะ
<chuckles> เพราะอ่านไม่เป็นเนาะ
อื่นค่ะ
ขอลงก่อนนะคะ
แม่เลย
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเนาะเดี๋ยวขึ้นใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ฮะ
ใจข้างใน
เข้าหลายรอบไม่มี
มาทำงานด้วยกัน
ค่ะ
ถ้า
โฆษณา
เด้อค่ะ
ขากล้องตัวไปไหน
เนาะเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ
ตอนนี้
ขากล้อง
ไลฟ์หน้าเนาะ
แม่เลย
ไลฟ์
เอาขากล้องมาวาง
ต้อง
นี้นะคะ
มาไลฟ์สดปะ
บล็อก
อ้าว
ค้นเสือนำ
ค่ะแม่
ไลฟ์ที่
เงิน
อ๋อค่ะค่ะ
นี่บ่
เออนี่ก็ไลฟ์สด
ถ้ามัน
แท้ๆ
ขอบคุณค่ะ
หนักหนาสาหัสเกินไปก็
นี่ก็เป็นร้อยกว่าไปเอา
เดี๋ยวขอลงไลฟ์นะคะ
ได้
มา
พบกันใหม่
นะคะ
ขึ้นมา
ไลฟ์หน้าสวัสดี
เนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอามา
ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆ
บอกนี่บอกว่า
ค่ะสำหรับ
ด้วยค่ะพี่
ให้มาไลฟ์
คลิปนี้ก็
น้อง
สดที่นี่
ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ถ้าอะไรที่มัน
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เหลือบากกว่าแรงเราก็ให้